สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณและเขายังไปต่อกันได้ไหม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คุณและเขายังไปต่อกันได้ไหม คุณและเขาที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ คุณและเขาจะยังไปต่อกันได้ไหม ใบนี้อยู่ไกลกันห่างกัน มีปัญหา ขวางกั้นดูเศร้าๆ ยังไปต่อกันได้ไหม กีดกั้นขวางกั้นไกลกันห่างกัน ปัญหาเกิดจากการกระทำของเขาหรือของคุณเนี่ยค่ะ ที่มีปัญหาต้องไกลต้องห่างต้องมีอุปสรรคถูกจองจำกีดขวางขวางกั้น ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือช่วยปลอบใจ เหมือนจะมีทางออกไปต่อกันได้นะคะ ผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องหรือคุณกับเขานี่ค่ะ ปลอบใจปรึกษาหาทางออกกัน ปัญหามาจากคุณและเขา การกระทำของคุณและเขา ใบต่อมา คิดถึงแต่คุณ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ คนที่คุณกับเขายังคิดถึงกัน ยังจะออกจากเหมือนจะไปต่อได้นะคะ คุณกับเขา ถ้าบางคนบางท่านที่คิดถึงกันอยู่ ยังมีกันและกันนะคะ ร่วมปรึกษา ปลอบใจกัน หาทางออก ก็มีทางออกได้นะคะ เพราะคุณกับเขายังคิดถึงกัน เพราะใบแรกมาก็ปัญหา กีดกันขวางกั้น ดูใจยากๆไปต่อยาก แต่คุณกับเขาถ้าคิดถึงกัน ก็จะไปต่อได้ค่ะ เพราะมีผู้ใหญ่ผู้รู้ปรึกษาผู้ใหญ่ครอบครัวหาทางออกได้ ไปต่อกันได้นี่ค่ะ ขึ้นโรงขึ้นศาลการพูดเจรจาให้เข้าใจกัน มีคนมาพูดคุยไกล่เกลี่ยนะคะ ช่วย ช่วยระหว่างคุณกับเขา พูดคุยให้เข้าใจกันก็ไปต่อได้ค่ะ รักไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนจะไปต่อยาก รักไม่ได้ เพราะนิ่งแล้วก็มีปัญหา แต่ถ้าคุณกับเขานะคะ คิดถึงกัน มีกันและกันอยู่ ก็มีทางออกได้ ต้องต่อสู้ ปลอบใจ พูดคุย มีคนมาช่วยนะคะ พอจะมีทางออกได้ แต่ก็ดูยากนะคะ เพราะรักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ยังแก้ไขยาก ทำอย่างที่ต้องการยากนะคะ ก็จะไปต่อยาก ถ้ายังคิดถึงกันอยู่ ค้นหาทางออกก็มีทางออกได้ค่ะ รอเวลา รอเวลาที่จะนะคะ หาทางออกนับเวลา ยังมีปัญหายังรอพูดคุย ต้องเข้าใจกัน ถ้าคิดถึงกันก็ไป ก็ไปต่อได้นะคะ แต่ต้อง ต้องเข้าใจกัน ปลอบใจกันและกัน ใบนี้ก็ไม่เป็นไปตามที่คิดที่วางแผนไว้ ก็เหมือนมีปัญหา ดูเศร้า ใบต่อมาค่ะ ผู้ควบคุม รักที่ซับซ้อนที่ยอมให้ควบคุม รักที่หลายคนนะคะ แต่ถ้าคิดถึงกัน ยังรักยังห่วงกันก็เหมือนจะมีออกจากปัญหาได้ แต่ก็ยากนะคะ ต้องช่วยกันแก้ไข ปรึกษาผู้รู้ผู้ใหญ่ไกล่เกลี่ยคอยพูดก็เหมือนจะมีทางออกได้ แต่ก็ดูยาก แต่ก็ต้องอดทน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ความจริงนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ในหัวข้อ คุณและเค้ายังไปต่อกันได้ไหม อยู่ที่การกระทำนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำดีแล้ว ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ผิดก็ไปต่อกันได้ ถ้าทำในสิ่งที่ผิดก็ยากอยู่ค่ะ เพราะทุกๆใบดูจะยาก เพราะรักกันไม่ได้ แต่ต้องด้วยความจริง มาพูด ขึ้นลงขึ้นศาล มีคนมาพูดไกล่เกลี่ย ด้วยความยุติธรรม ด้วยความถูกต้อง เที่ยงตรงเป็นธรรม ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขา ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าทำผิด คุณกับเขาทำผิด ก็ไปต่อยากนะคะ ใบสรุปค่ะ รักซ้อนความซับซ้อนอยู่ในปัญหามากมาย ทำให้รักไม่ได้ ก็ไปต่อยาก ถ้าทำถูกต้องที่ดีนะคะ เหมือนไพ่นี้บอก แล้วคุณกับเขาก็ยังคิดถึงกันอยู่ ก็ไปต่อได้การให้อภัยกัน ไม่ให้เอาปัญหามาทับถมก็จะไปต่อได้นะคะ ต่างวัย ความแตกต่าง ฐานะหน้าตาสังคม ดูเหมือนจะยาก แต่ถ้าด้วยคุณกับเขาเหมือนเข้ากันได้ เป็นคู่ คู่บุญ คุณกับเขาก็เหมือนเป็นคู่กันอยู่นะคะ แต่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ที่ยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรมนะคะ สิ่งที่คุณกับเขาทำไว้ ถ้าทำในสิ่งที่ดี ก็ไปต่อได้ค่ะ กระซิบสวาท พูดคุย พูดในทางที่ดี ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เพราะคุณกับเขาเป็นดวงใจของกันและกัน ยังลืมกันไม่ลง ยังมีกันและกันอยู่ ก็ไปต่อได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ